ครับนี่ครับนี่ครับกับตัวเนี้ยครับ เนี่ย ตัวปัญหามันครับเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนแต่ชุดตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดผมก็เลย ชุดคลัชแรงเหวี่ยงนะครับ นี่ ของเฟสของ yamaha fresh ครับ ซื้อมา575 บาทนะครับที่จริงนะ600กว่านะครับ แต่มันเป็นแบบว่าได้ส่วนลดส่วนอะไรก็เหลือ575 บาทนะครับเนี่ยตัวเนี้ย คลัตช์3ก้อนที่เขาเรียกกันนะครับไอตัวที่มีปัญหาที่ว่าเราสตาร์ทแล้วมันจะไม่เกาะนะครับ มันจะลุยครับนะ มันจะไม่เหมือนเวฟนะครับยามาฮ่าครับถ้ายามาฮ่านี่ถ้าเกิดมันสตาร์ทไม่เกาะมันก็จะฟึด วุดลงวางเลยครับ ถ้าอย่างเวฟมันจะนืดนืดนะครับ ของยามาฮ่าเนี่ยจะเป็นชุดลังคลัตช์เนี่ยครับนะ ผมซื้อมานะครับเป็นของเฟสนะ ใส่ถุงเซเว่นมาด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะโอ้นี่ครับเห็นแล้วเห็นกล้องแล้วขอโทษ นี่ผมซื้อมาจากเว็บไซต์สีส้มนะครับ Shopee Lazada ก็มีทั้งนั้นเลยครับ เป็นของเซเว่นถุงเซเว่นใส่ถุงเซเว่นมาด้วย ไม่ได้ไปซื้อในเซเว่นนะครับ มาดูนะครับมา575 บาทแล้วมาดูกันนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเห็นผมรีวิวงี้ว่าผมเอาไปขายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาใช้เองนะครับไม่ใช่ ไม่ได้ขายเดี๋ยวจะมาหาว่าผมขายของเดี๋ยวจะได้มาเก็บภาษีนะครับ <laughs> พวกรีวิวของเนี่ยเขาเสียภาษีนะครับถ้ารายได้เขา รีวิวของอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นการที่ว่า แชร์ประสบการณ์กันมากกว่านะครับซื้อมาอย่างเงี้ยใครอยากซื้อใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองนะครับมาดูตัวนี้ นี่ เพราะผมจะได้รับสินค้าครับนะเปิดดูถ่ายวิดีโอไว้ถือโอกาสรีวิวไว้เลยจะได้แบบว่ารับสินค้าได้ถูกต้องอะไรแบบนี้ครับเนี่ย ไม่มีลูกปืนครับ มีแต่ลัง อ๋อลูกปืนอยู่ฝั่งนี้ อ๋อลูกปืนอยู่ฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม นี่ลูกปืนอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่ะอันนี้ ได้ชุดนี้อันนี้เป็นชุดตัวคลัตช์3ก้อนนะครับเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงตัวเนี้ย มันจะมาจับกับจานตัวนี้ส่วน ชุดลูกปืนจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวสำคัญมันนะครับ เป็นปัญหาใหญ่เลยครับของ Yamaha Fresh ครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะได้นี่ครับนี่ชุดตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันจะไม่เกาะตัดสินใจนะครับ ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเลยนะครับ เป็น Yamaha Fresh นะครับ 575 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยถ้าตัวนี้ใส่ตรงไปตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนที่ผมประกอบนะครับนี่อันนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้แจ๋วจริงแจ๋วจริงครับท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวผมต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อเอานะครับชุดนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้575 บาทนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ ไปซื้อเอา ใครอยากดูก็ติดตามมาไว้สวัสดีครับ